สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ ช่องนี้เราเน้นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านสามารถดูได้นะคะว่าท่านวันเกิดของท่านเนี่ยตรงกับราศีใดในโหราศาสตร์ตะวันตกใต้คลิปนี้นะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ทั้ง ห้า ใบประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สี่ มีนาคมค่ะ แล้วถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถกระทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มจากการเงินก่อนเลยนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะบางท่านนะมีอาการเครียดนะคะ เอ่อ นอนไม่หลับนะคะ บางคนเป็นมากถึงขั้นซึมเศร้านะคะ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อาจจะมาจากเรื่องการเงินหรือไม่ก็เรื่องความรักนะคะ เอ่อ ส่วนอันที่สองที่เรื่องเกี่ยวกับการเงินโดยตรงของคุณนะคะ ก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยคุณเองเนาะอาจจะเป็นสภาวะที่ใช้เงิน เอ่อ มีการใช้เงินมากกว่าการเก็บออมนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสองใบนี้นะคะ ก็คือว่าให้คุณระมัดระวังนะคะว่า อ่า จะเกี่ยวข้องกับเงินที่ผิดกฎหมายนะคะ เงินที่ได้มาแบบที่ เอ่อ ไม่สุจริต ซึ่งคุณเนี่ยอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้เนาะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เงินทุนสีเทาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณเองเนี่ยก็มีอาการ อืม เบื่อกับสถานการณ์การเงินของคุณตอนนี้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ สถานการณ์เนี่ยก็คือว่า เอ่อ เป็นไปได้ว่าใครก็ตามนะคะที่ยังรอคอยเงินก้อนใหญ่นะคะ เอ่อ ประจำสัปดาห์นี้เนี่ย เอ่อ จักรวาลบอกว่ายังไม่ได้นะคะ คุณต้องรอไปก่อนนะคะ อืม เช่นนั้นเนาะ ก็ต้องรอหน่อยนะคะอันนี้ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมา ทำนายต่อนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าสิ่งที่แม่หมอพูดไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องราวความรักความรู้สึกของชาวกันย์ที่มีต่อคู่รักของคุณ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวตรงกันข้ามได้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องของคู่รักของคุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวกันย์นั่นเองนะคะ และไพ่เนี่ยสามารถสลับได้ทุกใบเลยนะคะ ระหว่างเขากับคุณนะคะ เรามาเริ่ม เอ่อ จากไพ่ประจำตัวก่อนเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวเนี่ยคือคุณเครียดนะกับเรื่องความรักนะคะ อืม บางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นจิตเวชเนาะ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า anxiety อืม หรือว่า panic ก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าที่คุณเป็นแบบนี้ เพราะว่าคู่รักของคุณน่ะ ก็คือเหมือนเคยเตือนคุณไว้แล้วนะว่าปัญหาของเราเนี่ย หมายถึงว่าปัญหาของชาวกันย์ แล้วก็ เอ่อ ความรักระหว่างคุณสองคนเนี่ยจะทำให้ชาวกันย์เนี่ย เอ่อ มีอาการแบบเป็นซึมเศร้าได้นะ หรือเป็นโรคนอนไม่หลับได้นะคะ ทีนี้ไพ่ประจำตัวใบที่สองของคุณเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันไม่มั่นคงเลยนะ ไม่มีความมั่นคงใดๆทั้งสิ้น จะเป็นลักษณะแบบ on on off off นะคะ ผุผุโผล่โผล่นะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ อืม เหมือนเต่าเนาะ เดี๋ยวหัวผุผุโผล่โผล่แบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง สัปดาห์นี้นะคะ หมายถึงว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีอาการแบบหัวร้อนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละ ระวังด้วยนะคะ คนรอบข้างที่อยู่ข้างชาวกันก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะหัวร้อน หรือไม่ก็อาจจะมีไข้ได้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ต้องให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพไปด้วยนะคะ เป็นเพราะว่าเรื่องอะไรสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเนี่ย ให้ระวังนะ จะได้รับข่าวที่ไม่ดีนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของความรักที่เหมือนแบบ เอ่อ มันไม่มั่นคงอะ แล้วมันก็ตกลงมานะคะ เป็นการจบความสัมพันธ์แบบงงๆนะคะ ตกใจอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า คือคุณเนี่ย ก็ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ก็คือคุณไม่สนใจ ที่จะมีความรักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณ เอ่อ เบื่อนะคะ ที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกแล้วนะ บางคนก็คือเบื่อถึงขั้นที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ อาจจะเคยหย่าร้างกันแล้วรอบหนึ่งอะไรแบบเนี้ยนะคะ เคยหย่าร้างมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะเริ่มต้นความรักใหม่ ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอ่อ ส่วน ใบสุดท้าย Main Energy ก็คือว่าจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าจักรวาลเนี่ยจะมอบความรักครั้งนี้ให้คุณ แล้วเป็นความรักที่ มั่นคงนะคะ สามารถคบกันไปได้ยาวนานเลยนะคะ แต่ว่า อืม มันเหมือนเวลาเนี้ยยังไม่ใช่เวลาของคุณทั้งสองคนนะ ก็คือ เอ่อ คุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยยัง เป็นการลักษณะรอคอยนะคะ เพราะอีกคนนึงเนี่ย อืม เขาสัมภาระเยอะนิดนึงนะ สัมภาระเยอะหมายถึงว่า เขาต้องคิดเยอะนะคะ ในเรื่องของคุณทั้งสองคนเนี่ย เขาก็เลยยังตามคุณมาไม่ถึงนะ ตามมาไม่ทันนั่นเองเนาะ สรุปว่าเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลาที่ดีนะคะ ใน เวลาของความรักของชาวกันและคู่รักนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นี้มาดูกันอีกสำหรับหนึ่ง แม่หมอจะมาดูให้ว่าตอนนี้คุณและเขานะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวกันและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ อืม อันนี้แม่หมอขอให้เป็นของ ชาวกันนะคะ อันนี้เป็นของคู่รักชาวกันนะคะ เอ่อ คุณสามารถสลับกันได้เองตามวิจารณญาณของคุณนะคะ แต่ว่าเวลาสลับก็สลับกันเป็นคู่นะ คือตอนนี้ชาวกันจริงๆคุณเหมือนแบบ เอ่อ มีเซนส์นะ แต่ว่าคุณไม่เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ แล้วก็คุณเนี่ย เอ่อ บางคนอาจจะเพิ่งโสดมานะคะ กรณีที่สองเนี่ยก็คือว่า เอ่อ ชาวกันเนี่ยอาจจะแบบ ความรักของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นความลับนะ หรือบางคนก็เป็นแบบรักข้างเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ย ตอนนี้คือเหมือนดูว่าชาวกันเองอะรู้สึกแบบจริงๆคุณก็อยากจะแบบลองเสี่ยงดูสักตั้งนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ส่วน เอ่อ คู่รักของคุณเนาะ คู่รักของคุณเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเขารู้สึกว่าคุณแบบ เพียบพร้อมอะนะคะ มีทุกอย่างพร้อม เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขได้เนาะ แล้วก็เขาอะรู้สึกว่าคุณเนี่ย เอ่อ มีความผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เอ่อ ส่วนไพ่สัมพันธภาพนะคะ ไพ่สัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนก็คือว่าอะไรก็ตามที่คุณเคยเจ็บปวด เคยทำความเจ็บปวดด้วยกันมาก่อนนะคะ ในช่วง เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาเยียวยานะคะ จิตใจความเจ็บปวดนะคะ ของคุณทั้งสองคนนะคะ ที่เคยทำไว้ต่อกันเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ อืม ก็อาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะ หายเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลา อืม ฮีลนะคะ ใบสุดท้ายแล้วค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำกับชาวกันและคู่รักในเรื่องคำ เอ่อ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์หนึ่งใบค่ะ อ่า แล้วก็เรื่องราวระหว่างชาวกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่ เอ่อ มีการเดินทางมาเกี่ยวข้อง น่าจะเป็นรักทางไกลก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อืม เขาบอกว่า lay back rest and relax นะคะ ก็ไพ่มันก็สอดคล้องกับไอ้อันเมื่อกี้เนาะข้างหน้าที่เป็นเก้าดาบนะ ก็คือว่า เอ่อ ให้คุณแบบมองเมฆนะ มองฟ้า แล้วก็แบบเอนหลังพักผ่อน แล้วก็ ปล่อยทำตัวเป็นอิสระแบบรีแลกซ์นะคืออย่าไปคิดอะไรมาก ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณควรจะพักผ่อนให้เยอะนะคะ รักษาสุขภาพตัวเอง รักษาสุขภาพจิตใจ รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฮีลนะ ก็คือจะต้องแบบ ดูแลตัวเองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆก็จะตามมาทีหลังนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะของ เอ่อ ชาวกันนะคะ แล้วก็ คู่รักนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์นะคะ ที่จะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube ได้กระจายคลิปของแม่หมอไปให้คนอื่นๆได้เห็นได้มากขึ้นนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆทุกการติดตามค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ